ฝึกอ่านเตรียมสอบ RT ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง อ่านออกเสียงคำ ช่วยด้วย อบอ้าว ไข่เจียว หน้าฝน วิทยุ รับทราบ ตัวเลข โชคดี ขอบคุณ คะน้า ร้านค้า เช้าค่ำ ผ้าม่าน โทรทัศน์ พุทรา การบ้าน ช้อนชา บานชื่น ประเมิน แกงเผ็ด